บ้านที่นักเรียนเห็นนะครับ บ้านใหญ่ด้านหน้านักเรียนนะครับ บ้านพันพันเอกสุริศคงภูจันทร์นะครับผอกองวิทยาการนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ไปดูงาน
แล้วผมไปถ่ายถ่ายไว้เหรอ
ที่บริเวณกองวิทยาการเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยกัน
เดี๋ยวเลย ถ้าถ่ายถ่ายไว้ก็ส่งเข้ากองศึกษาเลย
นะครับ ในการแนะนำของที่
อาจารย์อาจารย์ก้อยเขาฝากบอกว่าใครจะถ่ายไว้ก็ส่งเข้ากองให้หน่อย
นะครับเดี๋ยวหันหลังมา บ้านมาทางนี้
ไม่มา
กลับกลับมามาทางนี้
ไอ้จำก็ไม่มาละ ผมมาตามถ่ายละเพราะว่ามีงานด่วนอะไรอย่างเงี้ย
นะครับบ้านที่ท่านเห็นด้านนี้นะครับผอกองคลังนะครับ
ถ้าถ้าหมดถ่ายไว้ก็เอาเข้ากองด้วยก็ดีส่งลงกองเดี๋ยวผมก็ส่งลงกองเนี่ยส่งเข้ากองไปเขาได้ไง
พันเอก ปเวรคุณพินิจนะครับ เดี๋ยวนะครับนักเรียนจะได้ไปศึกษาได้ไปเรียนอยู่ที่ประจำกองคลังนะครับไอ้ที่กองคลังนะครับ เกี่ยวกับด้านงานของนักเรียนโปรดทราบการพื้นนักเรียนคนอู้ไอ้คนกู้ทางคนเดียวห้าครั้ง
เอ้าคนเดียวเลยเก็บเดียวๆอย่างเงี้ย
ใครไม่ไหว